ได้ครับ
มาใส่เหรอกูเล่าอะไรจะขึ้นบ้างไหม
ไม่ที่ไม่ได้ที่
ยังกุ้งเป็น
กุ้งเป็นครับ
อืมกุ้งเป็นแน่นอน จวดจวดใหญ่ๆได้ไหม
ไม่ดีที่กัน
ไม่ไม่ที่เหรอ ลังโคมนะจริงนะ ได้มั้งได้ไหมครับ
ตกได้พี่ครับ
ปลาใส่พี่เหรอปลาใส่สวยๆไหม
นิวที่
นี่สวยๆมา โอ้ใส่สวยๆอยู่โอ้ลังโคมก็ยัง
คลุกก็ได้ตัวนึง
ตรงไหนฟังนี่เหรอ ได้ฟังฟังเรื่อยๆเหรอฟังกล้อง
ฟังเลย
ฟังเลยอืม สวยสวยสวย สวย
เนี่ยอะไรเนี่ย
กุ้งตายเหมือนเหรอ ร้อนนะ ไม่มีโปรเคสเลย ดีดีครับ ดีครับผมดีครับ เดือดเลยเหรอ เออกินตัวเลยครับ
ที่จะมาตกลงคลิปเลยวันเสาร์มา
ใช่ครับผม
ได้ไล่ตัวไหมมัน
จับได้เยอะวันนั้นปลากินดีวันนั้น ปลาไส้ปลาไส้ปลาชั่วเต้นครับ ขอมากูเล่าบ้างเนี่ย ฮะ โอ้ตัวเร็ว ตัวเลยครับ ตัวเลยครับ มามาแล้วก็ได้ช็อตเด็ดทันทีครับ โอ้โหรุดเหรอโอ้ย อืม โอ้พันห้องเอง โอ้ยเป็นได้แล้วนะ โถแล้วครับ อืม เรียบร้อย ลูกปลากระเบนครับ โดนครับ ฐานที่สองครับ เห็นแล้วครับ ปลาหัวโม่งครับ โดนครับ ปลาไส้โอ้นี่นักเกี่ยวเบ็ดพอดี ครับ พอดีเลย ลูกปลาทรายนี่เดี๋ยวเราทำเหยื่อนะครับ เหยื่อเกี่ยวหางนะครับ เกี่ยวประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะเอาไป ทิ้งหน้าดินนะช่วงนี้ปลากุเลามันเข้านะครับ พี่เดียโดนแล้วพี่เดีย โดนคันของพี่เดียนะครับ <laughs> เสร็จผมเสร็จผม <laughs> ผมเปิดเพลงมาไว้นะกลัวรุดเลย กลัวมันยีรุดตลาดเดี๋ยว โอ้ใส่สวยใส่สวยใส่สวยครับ โอ้โหอยู่นี่ใส่สวยเลยครับ จบเลยนะ
อ่ายกเอง
อ๋อ ครับ อยู่แล้วครับตอนนี้อยู่มันเลยครับ โอ้โห ใส่สวยทุกตัวครับ โอ้ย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 เกือบเกือบเกือบโอ้โห โอ้โหครับสุดยอดครับ โอ้โห เกือบครับเกือบ โดนครับ โดน อ้าว มาแล้วลูกปลาทราย เอาไว้ทำเหยื่อได้ครับอืมใส่สวยๆครับ เอาอยู่อยู่อยู่ อีกแล้วครับ โอ้โหวันนี้พี่เดียเดือดมากครับวันนี้ โอ้โห จัดแต่ของพี่เดียนะครับวันนี้ โอ้โหกูเราเดือดครับ มาแล้วครับมาแล้วครับปูเราครับ ปูเราหัวใสครับ แต่ละตัวเน้นๆครับ ใส่เน้นๆทุกตัวครับของพี่เดียโอ้โหนักล่าหัวใสทำงานอีกแล้วครับ โอ้โหสุดยอดครับ โดนแล้วครับ โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โหหัวม่วงนะครับ หัวม่วงครับอีกแล้ว โอ้ จับแต่ของพี่เดียนะครับโอ้โหโดนแต่พี่เดียคนเดียวเลย การของผมตั้งคู่ของแกตั้งนานแล้วไม่โดนเลยครับโดนแต่ของพี่เดียคนเดียวเลยครับ โอ้โห จะหมานเกินไปแล้วครับวันนี้ โอ้โห โอ้โห โอ้โหมาแล้วครับ โอ้โห จะหมานเกินไปไหมครับเนี่ย คนเดียวเลยครับวันนี้พี่เดียเหมาครับสุดยอดจริงครับ โอ้โห เนี่ยแล้วก็ของผม ตั้งคู่ของแกแล้วตั้งนานแล้วไม่โดนเลยนะครับ ลูกปลาทราย อีกแล้วครับ ข้าวยังคาปากเลยครับ ของผมตั้งตั้งคู่มาตั้งนานแล้วไม่โดนเลยนะครับ ตัวนี้ใหญ่เนาะ ตัวนี้ นี่เหรอโอ้มาเลยมาเลยอืมอืมอืม เสียดายอยู่นะ เดี๋ยวอืมกอกเดียวพี่ มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้ใส่ดันโลทุกตัวนะครับของพี่เดีย ดันโลทุกตัว โอ้โห อือหืออือหืออือหือ
เอ้า
โอ้โห ปล่อยซะแล้ว ไอ้ยอ จริงแท้วันมานิดนะเล่นไปก่อนนะ โอ้ยปล่อยไปอีกแล้วครับ ครับ นะครับ ตัวอีกแล้วครับ ปลาทราย ปลาทรายตัวน้อยครับ ปลาทรายกินแล้วครับเมื่อกี้ มันจ้องอยู่มันจ้องอยู่ ใหญ่เว้ย ใหญ่เว้ย โอ้ย ใหญ่ครับตัวนี้ตัวนี้ใหญ่มากครับ โอ้โหอยู่นี่ ใหญ่มากครับตัวนี้ใหญ่มากครับ ตะโคงไหม ตะโคงเกี่ยวไหม โอ้โห อือหือ ก่อนวิ่งมาวิ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อน มันหวานไปก่อนพี่มันหวานไปก่อน เสียว โอ้โหใหญ่มากครับนี่ โอ้โห โอ้โห หวานเจี๊ยบครับหวานเจี๊ยบ อืมหวานเจี๊ยบครับมุดครับมุดครับ อืมกดดีครับ เรากดดีมากครับ อืมไปซ้ำทางมันกระลึกเลยนะ อืม ปึ๊บ เรียบร้อยครับโอ้โหดันโลทุกตัวครับ โอ้โหสุดจริงๆครับวันนี้พี่เดียหมานสุดๆครับหมานอยู่คนเดียว <laughs> โอ้โหหมานอยู่คนเดียวนะครับ โอ้โหครับนักล่าหัวใจครับ <laughs> โอ้โห ส่วนคันนี้นะครับ รอนะครับรอไปก่อน <laughs> พี่เดียเอาไปเปลี่ยนสายหน้าใหม่ให้นะครับแกบอกมันสั้นไปครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสายหน้ายาวครับ พี่เดียบอกว่าเตรียมตัวหวดได้เลยครับ <laughs> ต้องให้มือโปรจัดการครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับว่าคันของผมจะโดนไหมฮะเพราะนี้ทั้งวันแล้วไม่โดนเลยครับ <laughs> โดนแต่ของพี่เดียคนเดียวเลยครับ <laughs> โอ้โห โดนแล้วครับโอ้ย กับเหยื่อแคสครับโอ้โห หน้าดินไม่โดนครับโดนเหยื่อแคสครับ อ้าวเจ้าโดนแล้วครับ โดนเหยื่อแคสครับ จิกกันแล้วหน้าดินกันแล้วของผมไม่โดนครับโดนแคสครับวันนี้ โอ้ เล่นทีเผลอครับ จับทีเผลอเลยเดี๋ยว
แกนั่นมากัด
นั่นเลยมันไกลข้างหน้าเลย ผมกำลังหันมองคันนู้นเลย
มันกัดเรื่อยเยอะ
ครับ อืม ตามมาตามมานี่เลยเนาะโอ้โห อืม เอาไหมเอาไหมเงี้ยผมอยากอยากตัวด้วยไหม เอาตีไหมพี่เดียวไหม โอ้
มั่วแต่เดี๋ยวผมลาก
ได้เจมเหยื่อแล้วครับ
น้ำเรือมา
อืม
ไม่ค่อยตีไป
เออ โอ้ไม่ โดนแล้วโดนแล้วโดนเหมือนกันครับโอ้รู้ตัวโอ้ยโดนโดนเหมือนกันครับของพี่เดียโดนเหมือนกันครับ จังหวะ
เกนี่อยู่
จังหวะกัดข้างหน้าครับ มันอยู่เคนะ
ใช่เดียวกันเลย
อืม เซวันจ้องเท่านี้เลยอ่ะ โอ้ โดนเต็มปากเต็มคำนะครับตรงนี้ เดี๋ยวไม่หมดง่ายครับเดี๋ยวจะปลดโอ้ยขอปลดหน่อย
อ่าจังลุกขึ้นมา
โอ้เต็มเต็ม
อีกแล้วลุกเลย
เต็มเต็มสองตาแล้ว โอ้ยเดี๋ยวอยู่จับเฉยนะ มาจับข้างหน้าเรา
นี่มากัดแกว่ามันไม่
ก็
กัด ผิวน้ำเลยนะขึ้นผิวน้ำเลย
จังหวะเนี้ยเนี้ยเนี้ยคือพี่นาพอดีนะ เรียบร้อยครับกูเราตัวนี้ไซส์เกือบเกือบโลนะฮะ โลได้นะอืม สวยงามครับตัวนี้รอมานานก็นี้ทั้งวันแล้ว เพิ่งได้เนี่ยครับ <laughs> โดนเลยครับ โอ้โหเต็มติ๊กเลย <laughs> อืม ต่อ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  ได้ผลเยอะแค่ได้ผล <laughs> อะไร
มาตัดเกเดียว
อ๋อให้ให้ท้ายพี่เดียวไปก่อน โอ้โห ที่เพ้อเลยเมื่อกี้ ผม กันผมหันเล่นู่เลยฮะเม็ดนู่เลย ก็ ว่าแล้วอยู่ตึงมือมาเฉย โอ้ปกติผมมาดีนะ เนี่ยผมขอมาเนี่ยทิ้งมั้งฮันเนี่ยเนี่ยอยู่ๆกึบ มาแต่ว่าฟุ้งอยู่เท่านี้จริงนะโอ้โดนแล้ว โดนแล้วโดนเลยครับ ทีเดียวโดนเลยครับ โดนเลยครับอือ มาเข้าฝูงเคเคจริงนะ อือ โอ้โหอีกแล้วครับอีกแล้วครับสวยงามครับ
ไปทางวัด
<laughs> นี่ตัวแรงแต่กินจิกนะ โอ้เร็ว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 ดึงเลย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  หลากเมื่อกี้มันหลากกระตุกลงมาเลยเดี๋ยว นั่นทำให้ผู้เขียกเรียบร้อย แกแกเฉียบฟังแกเฉียบฟัง โดนแล้วครับโดนครับ ต่อเนื่องมากครับ โอ้โห ยี่ห้อนี้มีแต่ไซส์ใหญ่ๆครับ โอ้โห เอาขึ้นมาครับ เอาขึ้นมาครับ ขึ้นมาครับโอ้โหดันโลทุกตัวครับ มือนี้โอ้ยเกือบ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 โอ้ย โอ้ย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  โอ้โหไม่เคยพลาดครับสุดยอดครับ โอ้จัดไปครับ วู้ฮู้ โอ้โห สูงได้ปลาใบปอครับไซส์สวยโอ้โห ใช้เบ็ดโศกครับได้ปลาใบปอครับไซส์สวยมากครับ สวยเลยครับ พาไปโปนะครับ กินเบ็ดโศกนะครับทาบิกิ โอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้ว